อืม อันนี้ผักขาวทอง อีเลิศ เจ้า หลังจากปลูกมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ตัวนี้เป็นผักหวาน ผักหวานบ้าน ขี้เห็ด เป็นป้อม พอได้เด็ด กำลังจะใหญ่นี่มันกะเพรา อยู่นี่มีเครือบักโตน น่าจะได้กินยอดมันแหละ บักโตนนะคะ ขึ้นอยู่ในอัน บักบวบ อู้ ใกล้จะเป็นดอกแล้วเดี๋ยวนี้ ตัวนี้เริ่มเจอดอกใหม่แล้วได้ เจอดอก อันนี้ของหมักนะ มะละ หมักมะละ มะละสนุก อันนี้มันเกลือ ได้เกลือมาจาก เพิ่นฝากมาให้จากเยอรมัน ผักสลัด กินสดก็แซ่บอยู่ อีตู่ขาดบ่ได้นะ อีตู่ บักถั่ว บักถั่วก็เกียมจะดอกแล้ว บักถั่วเรา อืม กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็เริ่มเป็นหมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้าต้น น้อยๆนี่มันเขียวเลย จุ่มเนื้อที่ไว้ให้เพิ่นใหญ่ บัดใหญ่แล้วจะมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่ง นี่มันข่า ข่าได้ใส่ทุกมื้อ มะเขือ ต้นมะเขือ อันนี้ก็เขียว ไดโนเสาร์เขียว คะน้า มาเบิ่งคะน้า นี่คะน้าเฮานะ คะน้ากับบักเลนอยู่นำกัน แมงไม้จะได้หลง <laughs> ว่าซั่น อันนี้ก็จะเป็นผักแพรว พวกหอมต่างๆ กะเพรา แถวนี้ก็จะเป็นเคียวสีม่วงใหญ่แล้ว หัวสิงไคย้ายไปไว้หม้องนั้น ต้นมะฮุ่งใหญ่ๆ คือต้นนี้แม่นอ่า มะเก๋น ลาวเราเอิ้นมะเก๋น นี่ต้นนี้งามแฮง งามแต่งามว่า ผักตู่อยู่นี่ก็มีกะเพรา อันนี้แม่นอันนั้น มิ้นท์ กำลังจะงาม ขิมนี่แท้ตั้งมัก ใบมันน่ะ ต้มใส่ไก่ ใส่ต้มไก่ เขียว เขียวอยู่เบื้องนี้มีสอง นี่มะเผ็ดแม่นเราย้ายไปหม้องนั้น ไปละมื้อนี้นะ อีกจักอาทิตย์หนึ่งจะมาอัปเดตใหม่ บ๊ายบาย.